นี่ค่ะ ป้าป้อมได้ของฝากจากเพื่อนๆที่ไปเที่ยวในช่วงวันหยุดมา เป็นแคบหมู มาคู่กับน้ำพริกหนุ่มด้วยนะคะ แต่ป้าป้อมอ่ะคิดว่าตัวเองน่าจะจ้วงน้ำพริกหนุ่มหนักมือไปหน่อยค่ะ ตอนเนี้ยเหลือแต่แคบหมูค่ะ แล้วจะเอาน้ำพริกหนุ่มที่ไหน ก็ทำเองสิคะ รออะไร วันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
High Zone Kitchen.
น้ำพริกหนุ่มนะคะ ส่วนใหญ่เราจะได้รับเป็นของฝากจากเมืองเหนือเสมอ เพราะว่าพริกที่ใช้คือพริกหนุ่มจริงๆค่ะ พริกหนุ่มมีลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ใช่พริกหยวก ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าเขียว แต่จะเป็นเม็ดยาวๆ สีเขียวอ่อนๆแบบนี้ ต่อให้เขาแก่ขึ้นเนี่ย ก็ยังคงสีเขียว แต่ว่าจะเป็นสีเขียวซึ่งอาจจะมีโทนสีต่างกันไปนะคะ น้ำพริกหนุ่มเนี่ยทำได้ง่ายเครื่องปรุงน้อยมาก และยังเป็นฐานน้ำพริกซึ่งเอาไปต่อยอดได้อีกค่ะ เรามาดูกันเลยว่าความง่ายของน้ำพริกหนุ่มเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่คอนโด เราไม่สามารถทำได้แบบคนที่เขามีเตาถ่านที่พร้อมจะย่างเครื่องปรุงต่างๆ ดังนั้นป้าป้อมจะใช้วิธีคั่ว หรือย่างง่ายๆในกระทะนี่แหละค่ะอย่างแรกเลยป้าป้อมหั่นพริกหนุ่มให้เล็กลง จะได้คั่วง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ป้าป้อมเนี่ยเคยได้ยินคนเหนือเขาเล่าให้ป้าป้อมฟังว่า ถ้าสมมุติว่าจะกินน้ำพริกหนุ่มที่ไม่เผ็ดเนี่ยให้เอาเม็ดข้างในออกค่ะ คั่วแต่เนื้อหรือย่างแต่เนื้อพริก บางคน เติมมะเขือยาวฉีกเนื้อลงไปด้วยค่ะ เอามะเขือยาวไปเผาลอกเปลือกแล้วก็ฉีกเนื้อมะเขือยาวผสมลงไปให้หน้าตาล้อเลียนกับพริกหนุ่มค่ะ สำหรับการอยู่คอนโดนะคะ ป้าป้อมจะไม่คั่วบนกระทะเปล่าๆ ป้าป้อมอยากจะฉีดสเปรย์น้ำมันลงนิดหน่อยเพื่อให้พริกของเราขึ้นเงาค่ะ แต่อย่ามากนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพริกทอดค่ะ ป้าป้อมจะย่างของหรือคั่วของเนี่ยแยกกันนะคะ เพราะแต่ละอย่างเนี่ยใช้เวลาในการสุกไม่เท่ากันค่ะ พริกก็อยู่ส่วนพริก หัวหอมก็อยู่ส่วนหัวหอม กระเทียมก็อยู่ส่วนกระเทียม มีแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะ การคั่วในน้ำมันเนี่ยนะคะทำให้พริกผักของเราเนี่ยขึ้นเงาสวยค่ะแต่ไม่ถึงกับมันมาก คนเป็นครั้งคราวเวียงกระทะเป็นครั้งคราวทิ้งไว้ให้ตัวเขาโดนไฟบ้างถ้าคั่วบ่อยๆตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวไม่โดนไฟไม่มีความเกรียมค่ะมีคำถามว่า คั่วถึงไหนป้าป้อมอ่ะจะคั่วให้มีสีเกรียมๆที่ขอบของทุกอย่างค่ะนอกจากจะนิ่มแล้วยังจะได้กลิ่นหอมของความเกรียมนั้นด้วยค่ะ สำหรับกระเทียมนะคะ นอกจากจะมีความเกรียมน้อยๆที่ผิวแล้วสิ่งที่ป้าป้อมอยากให้เช็คว่าใช้ได้หรือไม่ได้ก็คือการจิ้มลงไปในตัวเมล็ดกระเทียมเลยว่าเขานิ่มหรือยัง ถ้ามีครีมเนี่ยบีบได้เลยเห็นไหมคะพอบีบแล้วเขาจะแตกแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญสังเกตได้ด้วยตาก็คือเม็ดของกระเทียมจะใสขึ้นส่วนของหัวหอมหัวหอมเราได้ความเกรียมในกระทะแล้วนะคะเราจะได้เนื้อหัวหอมที่นิ่มแบบนี้ค่ะเขาสามารถหลุดออกมาได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ สำคัญนะคะเกรียมอย่าเพิ่งไหม้นัก และนิ่มค่ะพริกก็เช่นกันพริกของเราเกรียมสวยมากสำหรับพริกนะคะในบางส่วนในบางสูตรเขาต้องการพริกที่สีเข้มขึ้นเขาจะ ผสมพริกชี้ฟ้าเขียวลงไปประมาณหนึ่งในสามค่ะแต่สำหรับป้าป้อมน้ำพริกหนุ่มตัวพริกหนุ่มเขาหอมเนื้อเขาอร่อยแล้วป้าป้อมใช้พริกหนุ่มล้วนๆเลยค่ะสำหรับชาวบ้านที่เขาทำน้ำพริกหนุ่ม โดยไม่ได้อยู่บนคอนโดนะคะ เขาจะใช้วิธีเผาพริกหอมกระเทียมบนเตาถ่านโดยการเอาพริกเนี่ย เสียบไม้เหมือนไม้ปิ้งลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เผาเป็นไม้ๆไปแต่ความเกรียมที่ได้จากการเผาเตาถ่านจะเป็นสีดำแต่ความเกรียมที่เราคั่วบนกระทะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ต่างกันนะคะถ้าสีดำจากเตาถ่านไหม้สามารถเอาไปล้างน้ำแล้วลอกเปลือกออกได้ค่ะแต่เนื้อพริกก็จะน้อยลงนะ เมื่อเครื่องปรุงค่อนข้างเกรียมนะคะ และแน่ใจว่านิ่มแล้ว เราเอาขึ้นจากเตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราคั่วพริกของเราเรียบร้อยแล้วพริกหอมกระเทียมแค่สามอย่างจริงๆตอนนี้เราจะเริ่มตำแล้วสิ่งที่เราคิดว่ามันแหลกยากที่สุดก็คือพริกป้าป้อมจะเอาพริกลงก่อนนะคะ เมื่อเราตำพริกได้ละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะว่าน้ำพริกหนุ่มเราอยากได้เป็นเนื้อเนื้อ ทุกคนเห็นและอาจจะสงสัยว่าทำไมน้ำพริกหนุ่มที่เราซื้อจากเมืองเหนือจะสีเข้มและรู้สึกว่ามันเป็นเส้น นั่นก็คือเขาเผาจริงจังหรืออบจริงจัง ลอกเปลือกออกแล้วฉีกพริกออกเป็นเส้นค่ะ เราอยากทำแบบนั้นก็ได้ แต่การคั่วพริกบนเตาจะใช้เวลานานมากค่ะ พอหัวหอมได้แหลกประมาณนึงแล้ว คราวนี้เราก็จะใส่กระเทียมส่วนที่เหลือลงไปค่ะ หลังจากที่แต่ละอย่างแหลกพอประมาณ เราตำรวมให้ทั้งหมดเนี่ย เป็นเนื้อที่ใกล้เคียงกันค่ะ เนื้อใกล้เคียงกัน เนื้อเดียวกัน ความหยาบใกล้เคียงกันค่ะ เพราะเหมือนที่ป้าป้อมบอกนะคะ น้ำพริกหนุ่มเนี่ยเขาไม่ละเอียดมากค่ะ ดังนั้นก็ขอร้องกันเลยถึงแม้จะอยู่คอนโด อย่าใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ รับรองตำแบบว่า ไม่ต้องออกแรงมากอะค่ะ ของสุกอยู่แล้วนิ่มอยู่แล้วตำเบาๆก็ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องนานหน่อยนะคะ เพราะว่ากว่าเครื่องปรุงทั้งหมดทั้งสามอย่างมันจะเข้ากันดี ตำให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก พร้อมเอาขึ้นมาปรุงรสแล้วค่ะ น้ำของพริก น้ำของหอมกระเทียม มันจะออกมาอยู่ในนี้โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ อยากได้สีที่เข้มขึ้น ก็ใส่พริกชี้ฟ้าเขียว ใส่มะเขือยาว จัดไปเลยค่ะ เราได้น้ำพริกหนุ่มประมาณนี้แล้วนะคะ คราวนี้ป้าป้อมจะปรุงรสละค่ะ เค็มของเราก็คือเกลือเท่านั้นจริงๆ หรือจะแตะน้ำตาลสักนิดหนึ่งเพื่อปรุงรส ถ้าใครไม่รังเกียจรังงอน อยากจะใส่ผงชูรสตามสบายเลยค่ะ แต่ผงชูรสนั่นคือตัวที่แทนความเค็มนะคะ ใส่เกลือเลยค่ะ เรายังไม่มีรสชาติอะไร เราใส่ความเค็มลงไป แล้วอย่างที่ป้าป้อมเคยทำ ป้าป้อมจะแตะน้ำตาลนิดนึงเพื่อให้เค็มอร่อย ฐานของเรามีแค่นี้จริงๆ ถามว่าจะไปแตกยอดเป็นอะไรได้อีก ถ้าชอบปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปได้ น้ำปู รู้จักไหมคะ เป็นการที่คนทางเหนือเข้าเอาปูดำมาต้มมาตำ และมันจะเป็นครีมครีมสีดำค่ะ ผสมลงไปในน้ำพริกหนุ่มได้ นอกจากนั้น เราสามารถเอาไปผัด ใส่หมูสับและปรุงรสเพิ่มได้ค่ะ ดังนั้นถ้าคิดว่าจะเอาไปต่อยอดการปรุงรสอย่าให้เค็มเกินไป เพราะปลาร้าก็เค็ม น้ำปูก็เค็ม บางคนเอาไปใส่ถั่วเน่าสดด้วยค่ะ ถั่วเน่าแบบที่ไม่ได้เป็นแผ่นๆนะคะ เป็นถั่วเน่าที่เขาทำแบบว่าห่อใบตองไว้คลุกได้เลยค่ะ ชิมดูจนได้รสที่ต้องการแล้วเราก็เอาไปจัดลงจานเลยค่ะ ไม่อยากเชื่อว่าอร่อยมากขอเติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆป้าป้อมว่าเดี๋ยวเราจะจิ้มแคบหมูได้อร่อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำพริกหนุ่มแบบง่ายๆทำตามครัวชั้นสูงได้นะคะ คราวนี้ล่ะแคบหมูของเราไม่เหลือแน่นอนเพราะเราสามารถจิ้มน้ำพริกหนุ่มแบบโฮมเมดกินได้อย่าลืมนะคะป้าป้อมเคยบอกแล้วว่านี่คือฐาน บางคนเพิ่มพริกเขียวให้เข้มขึ้นเพิ่มเนื้อหนังด้วยการเผามะเขือยาวลงไปอีกหรืออยากได้สีสวยเผามะเขือเทศลงไปก็จะได้รสอมเปรี้ยวนิดๆจากนั้นใครจะผสมน้ำปูน้ำปลาร้าถั่วเน่าหรือแม้กระทั่งเอาไปผัดกับหมูก็ยังได้ค่ะไปเลือกอร่อยตามแบบของแต่ละคนเองนะคะสูตรครัวชั้นสูงให้เป็นพื้นฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ